ความจริงอะมันว่าง
อืม
มันว่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เราไม่ต้องไปทำอะไรข้างในอ่ะ
ใช่
มันว่างก่อนคิดมันรู้ก่อนคิดเราไม่ต้องไปทำอะไรไปปฏิบัติอะไรไปแสวงหาอะไร คือไอ้สิ่งที่เราแสวงหาเนี่ยเราไปตามความคิด เราไม่เข้าใจไม่มีใครมาสอนมาชี้มาจี้มาบอก
ใช่ใช่ถูก
ในขณะที่เรามีสติอยู่กับตัวเองเราไม่ได้คิดไปเรื่องอื่นนี่เราจะเห็นใจตัวเองเห็นความสงบถ้าเราสังเกตเราก็จะรู้ว่าเนี่ย ก็มันก็สงบอยู่เนี่ยมันก็รู้ตัวอยู่เนี่ย
ใช่
ก็ไม่ได้ไม่คิดเนี่ยก็รู้ว่าไม่ได้คิดอะไรเนี่ย
ใช่
ก็จะไปปรุงแต่งอะไรอีกข้างใน
อืม
ความหมายของคำว่าสงบเนี่ย ก็คือเป็นภาษาที่เรา พูดขึ้นมาเฉยๆแต่ความจริงข้างในเนี่ยมันไม่มีภาษาไอ้คำว่าสงบเนี่ย มันไม่ต้องใช้ภาษาอะไรกับมันเลยไอ้ที่ว่ามันอยู่ข้างในมันว่างอยู่แล้วเนี่ยมันรับรู้ทางใจรับรู้เฉพาะเรา มันพูดไม่ได้
ใช่
แต่เราอ่ะ มันพอมันมีความคิดปรุงแต่งขึ้นมาเราไม่รู้เราก็คิดขึ้นไปแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ ทำตามความคิด
ใช่
อยากจะเป็นอย่างความคิดอยากจะสมหวังในความคิด ก็เหมือนเราไปทำงานทำการเหมือนเราไปค้าขายอ่ะเราก็คิดว่าจะขายดี บางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดี
ใช่
แต่เมื่อไหร่เรา ไม่ได้คิดไปก่อนมันจะดีไม่ดีก็ช่างมันก็ไปขายตามเหตุตามปัจจัย เราก็จะไม่ผิดหวังจะไม่ทุกข์ กับมันจะเพราะว่าเราปรุงตั้งแต่แรก แต่ถ้าเรา ก็ทำมากก็เหมือนกันน่ะ เราก็สร้างการปรุงแต่งขึ้นมา แท้จริงมันสงบมันว่างอยู่เรากลับไม่รู้เรากลับดิ้นรนออกไปแสวงหาตามความคิดตามความรู้สึกนึกคิดที่มันปรุงขึ้นมา จำได้ว่าต้องไปตรงนั้นแล้วก็ปฏิบัติอย่างนี้นะ คือหลอกตัวเองอ่ะ ถูกความคิดตัวเองอ่ะหลอกตัวเองให้ไปนู่นไปนี่
ใช่ใช่
แท้จริงมัน เป็นเรื่องของสังขาร เราไม่รู้ว่าเอ้า นี่กูเป็นความคิดทั้งหมดถ้าเราปล่อยความคิดออกไปมันก็ดับไปมันก็ไม่มีอะไรมันก็สงบอยู่แล้วก็มองเข้ามาในใจเอ้า นี่ไง
อืม
มองเข้ามามันก็ว่างอยู่นี่หว่า แล้วก็ไอ้มันว่างยังไงอ่ะไอ้ที่มันว่างๆอยู่ครูบาอาจารย์บอกว่ามัน ไม่มีภาษา อ้าวมันไม่มีภาษาแล้วไอ้ที่มันว่างนี่ ใครเป็นผู้ให้ภาษามันก็เราอีกนั่นแหละ เราก็ต้องเห็นว่าเอ้า อ๋อก็เราคิดขึ้นมาเนี่ยเราเห็นใจที่มันว่างเนี่ยแท้จริงมันไม่มีภาษาไอ้เห็นใจที่มันสงบอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีภาษาบอกแต่เราไป เอาสติไปมองเข้าไปตระหนักเข้าไปข้างในดีนี้มันต้องใช้ภาษาปรุงขึ้นมาว่าความหมายของมันนี่คือมันว่างอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
หลักสำคัญก็คือเราไม่เห็นไอ้ตัวปรุง ก็คือสังขารอีกที่มันไปคิดภายนอกแต่ว่าเราเอามาคิดภายในมาดูมาปรุงภายในว่านี่มันว่าง เราเห็นถ้าเราเห็นสังขารตัวนี้เนี่ย ไอ้ความว่างจริงๆเนี่ยมันเลยไม่มีภาษาเพราะมันเกิดขึ้นจากสังขารความคิดของเราที่เรากำลังวิเคราะห์ กำลังตระหนักรู้ว่าเนี่ยแล้วใช้ภาษากับใจที่มัน ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอ่ะก็พยายาม ใช้ภาษากับมันเพื่อจะสื่อออกมาเท่านั้นเองไอ้ภาษาที่เราสื่อนี่ก็คือความคิดของเราทั้งนั้นเลย
ใช่โยม
พอเราเข้าใจความคิดตัวเนี้ยเราเห็นว่าอ๋อ ความคิดเนี่ยมันคิดทุกเรื่องเนี่ย แท้จริงไอ้ความว่างที่มันสงบเนี่ยมันบอกกันไม่ได้
ใช่ใช่
มันต้องสัมผัสเองเหมือนการกินข้าวเนี่ยมันก็ปากมันก็พูดไปเขาไม่ได้อิ่มกับเรา
ใช่
เขาไม่รู้กับเราว่ามันอิ่มแบบไหน เนี่ยตรงนี้มันเลยเป็นปัจจตังที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอ่ะ มันไม่เคยมีอะไรเราก็สงบอยู่แล้วเนี่ยเรามีสติไหมล่ะในการฟังขนาดเราฟังอยู่เนี่ยครูบาอาจารย์น่ะที่ท่านบอกว่ามันสงบอยู่แล้วมันว่างอยู่แล้วเราเคยมีสติอยู่กับกายแล้วตระหนักรู้เข้ามาในใจไหมว่าว่ะ เนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้คิดอะไรเลยเรารู้ตัวอยู่แม้เรากำลังพูดอยู่เนี่ยแล้วมันมีสุขมีทุกข์ไหมมันก็ไม่มี มันมีเราไหมมันก็ไม่มี
นี่
มันมีความคิดแสวงหาออกไปข้างนอกมันก็ไม่มีมันก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่นี่คือธรรมะ แก่นของมันเลยมันมีอยู่แค่นี้แต่เราคนมนุษย์บนโลกนี้มันไม่รู้ ว่ามันสงบอยู่แล้วไอ้ตัวสงบนี่มันมีอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
แต่ความคิดมันไปอยู่กับความคิดไปอยู่กับความจำไปอยู่ข้างนอกอาศัยความคิดที่เป็นวัฏฏะนี่วนอาศัยความคิดไปหาความสุขอาศัยความคิดพอไปหาความสุขปุ๊บสุขไม่เที่ยงสุขดับไปก็เป็นความทุกข์ขึ้นมาก็เจอทุกข์ แล้วก็ อาศัย ความคิดที่จะออกจากทุกข์อีกก็วนเป็นงูกินหางอย่างเงี้ย
อืม
พอออกไม่ได้ก็ไปทำสมาธิ ก็ไปคิดที่จะทำสมาธิอาศัยความคิด ไปนั่งสมาธิก็บอกว่าเนี่ย คิดและว่าจะไปทำสมาธิให้มันสงบก็ไปกำหนดไปเพ่งไปรักษา เพื่อจะไม่ให้มันคิดเนี่ย
ใช่
ไม่คือก็เลยถูกความคิดหลอกซับหลอกซ้อนอยู่อย่างนั้นก็วน เป็นกะละมังอยู่นั่น นั่นแหละคือ เขาเรียกว่าวัฏฏะไม่เข้าใจ เอ้า พอรู้ปุ๊บมีคนไปสอนมีคนไปอธิบายมันก็รู้ว่าเอ้ามันไม่ได้ทำอะไรเนี่ยรู้ตัวไหมเขาสอนให้รู้ให้ตื่น รู้ว่าที่คุณกำลังคิดกำลังหาวิธีต่างๆนานาเนี่ย คุณหลงหมดเลย เขาสอนเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยให้เตาตื่นรู้ขึ้นมาภายในว่าเอ้า ธรรมะมันไม่มีการมันไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยเนี่ยแต่เราไม่รู้ไงเพราะเราถูกความคิดเนี่ยสัญญา
ใช่
สังขารเนี่ยคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเราอาศัยมันอยู่มาตลอด แล้วเราก็วนพอมาธรรมะทางโลกเราก็วนอยู่กับมันอยู่แล้ว อาศัยความคิดเนี่ยอยู่กับสุขกับทุกข์พอทางธรรมเราก็อาศัยความคิดเนี่ยละสุขละทุกข์อีก เพื่อจะไปนิพพานอีกแท้จริงอ่ะก็ถูกทั้งโลกทั้งธรรมอ่ะโลกกับธรรมมาหลอกหมดเลย มันถึงต้องมีผู้รู้ผู้รู้ก็อย่างผมเนี่ยก็มาสอนเนี่ยมัน เนี่ยจุดออกของมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณไปเอาอะไรอยู่กับข้างในอ่ะมันก็จะไปพ้นได้ไงมันก็วนเป็นงูกินหางเนี่ยผมมาสอนง่ายๆพลิกออกมาจากตรงนั้นไงมันถึงจะเห็นความจริง ว่าอ้าว มันสงบของมันอยู่แล้วเราไม่ต้องไปนั่งสมาธิไปนั่งทำไม ใจมันก็สงบอยู่แต่เราไม่เคยเห็นไม่มีใครสอนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
ไปหาครูบาอาจารย์แม่งก็สอนไปอะไรนะ
ใช่
นั่งสมาธิไปเดินจงกรมใช่ไหมไปดูลมไปทำอะไรแต่ไม่เคยสอนปัญญาให้รู้ว่าเอ้า
ใช่
นี่ไอ้ที่ไปทำอย่างนี้เนี่ยมันหลงปรุงแต่งหมดเลยไปทำตามความสังขารหมดอ่ะ เขาไม่ได้สอนว่านี่คือสังขาร นี่คือปัญญาปัญญานี่กล้องมาเห็นข้างในไม่ใช่วิ่งออกไปตามข้างนอกตามสังขารต้องย้อนกลับมาทวนกระแส
อืม
เข้ามาภายในตัวเองถึงจะเห็นต้นตอของมันเหมือนพระพุทธเจ้าเอาพานน่ะทวนกระแสน้ำอ่ะนั่นแหละก็คือเอาสติทวนเข้ามาข้างในไม่ แล้วเอาตัวรู้น่ะทวนเข้ามาข้างในที่มันรู้สึกอ่ะความรู้สึกที่มันไปรู้นึกคิดอารมณ์อ่ะเอามันมารู้ที่ว่างๆที่ เห็นเอามารู้อยู่ที่กายที่ใจนี่ว่ามัน แล้วก็สติมันจะได้กลับมาอยู่ตรงนี้จะได้มาเห็นแหล่งที่มาของมันมาเอา นี่มันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งหมดเลย เข้ามาดูต้นตอของมันมันถึงจะหลุดพ้นมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะเกิด รู้แจ้งเห็นจริงไอ้ธาตุในความคิดนะไม่มีทางหรอก พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ก็ไม่มีประโยชน์มีแต่ความจำหลุดออกไม่ได้ มันก็เลย วน นี่แหละคือสาเหตุของ นักปฏิบัติทั้งหลายผู้แสวงหาทั้งหลายมันแสวงหาในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเชื่อว่า สิ่งที่มันคิดนั้นมีอยู่จริงๆพอมันหยุดคิดมันก็ไม่มีอะไรนะสติรู้ไหมข้างในว่าเอามันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกเอาแล้วที่มันมีนี่กูก็คิดขึ้นมาเองทั้งนั้นเนี่ยแล้วกูไม่เคยรู้ว่ากูกำลังคิดเนี่ยไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยนี่กูคิดขึ้นมานี่หว่าไม่เห็นต้นตอของความคิด ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก่อนที่มันจะปรุงแต่งอ่ะ มันต้องแวบขึ้นมาก่อน
อืม
มันแวบขึ้นมามันยังไม่มีภาษาพูดภาษาบอกหรอกแต่เมื่อไหร่มันเข้ามาในกระบวนการปรุงแต่งบนสมองแล้วเนี่ยมันจะเป็นคำพูดเป็นคำอธิบายเป็นภาษาทั้งหมดมีรูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นเลย นั่นแหละเพราะว่ามันมีการให้ค่าของมันแล้ว เพราะเราอ่ะ ไปอยู่ตรงที่มันปรุงแล้วไง
ใช่
อยู่ในวัฏฏะกลมๆนี่หัวเราเนี่ยที่มันเป็นวงๆอยู่เนี่ย นะถ้าเราออกมาจากตรงนี้ตามเข้ามาสติตามมาถึงใจไม่เห็นแหล่งเกิดของมัน ก็จบข่าวไงก็มันว่างอยู่แล้วอะ
เออ
มันสงบอยู่ที่ใจเนี่ยมันข้างนอกวุ่นวายขนาดไหน ก็เป็นเรื่องของเขาไงใจเราถ้าเราไม่หลงแล้วเรารู้แล้วอ๋อเขาอยู่ในโลกของความคิดคนบนโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่ในโลกของความคิดไงก็แค่นี้แล้วเราจะไปเรียนรู้อะไรจะไปศึกษาอะไรปฏิบัติอะไรจะไปสมมุติ อย่างนั้นอย่างนี้ให้ค่าความหมายมันเหนือคำพูดคำอธิบายตรงนั้นคือที่สุดแห่งธรรม คือสุญญตา ความว่างเลย อนัตตาไปอีก ส่วนใหญ่แล้วเราปฏิบัติไปก็ทุกขังอนิจจังอนัตตาเห็นการเกิดดับ รู้อยู่แค่เนี้ยวางมันไม่ได้ ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยขยับออกมาเหนื่อยมันสุญญตามันว่างอยู่แล้วไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องไป
อ่า
ปล่อยไปวางอะไร ไอ้สิ่งเขาปล่อยเขาวางเองไอ้ไตรลักษณ์เขาเป็นอย่างของเขาอย่างนั้น
อ่า
แต่เราอ่ะจะไปเป็นอะไรกับเขาไตรลักษณ์ไปปล่อยว่านี่คือทุกขัง มันเป็นแค่ขั้นบันได แต่จริงๆแล้วเขาทำงานของเขาอยู่แล้วไอ้ไตรลักษณ์นี่นะไอ้ ความไม่เที่ยงใช่ไหมเป็นทุกข์
ใช่
และก็อนัตตาก็คือความไม่มีตัวตนเนี่ยมันก็เป็นของมันอยู่นั้นอยู่แล้วมันไม่มีเราหรอกคือถ้าเราไม่เห็นความไม่เห็นสุญญตาเนี่ยไม่ถอยขยับออกมาอีกเนี่ยไม่รู้ว่า มันสงบอยู่แล้วมันว่างอยู่แล้วมันว่างจากทุกขังอนิจจังอนัตตา ว่างจากความเป็นตัวตนความยึดมั่นถือมั่นในทุกขังอนิจจังอนัตตานั่นแหละคือที่สุดของมันถ้าเรายังปล่อยทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่ได้เนี่ยมันก็ติดข้องอยู่ตรงนั้นอยู่ไตรลักษณ์อ่ะมันก็ยังมีเราอยู่ไง มีเราปล่อยมีเราวางมีเราสงสัยมีเราต้องทำความเพียรมีเราต้องรักษาจิต ต้องรักต้องดับกิเลส ต้องปล่อยวางกิเลส ต้องเป็นพระอริยะต้องพระอรหันต์อะไรก็ว่ากันไปตามสมมุติแท้จริงมันไม่ได้เป็นอะไรถ้ามันเข้ามาถึงสุญญตา ความไม่มีตัวมีตนแล้วเนี่ยก็คือ มันจบเลย มันเป็นความสงบที่ปราณีต ผมจะให้คำนี้ว่า โลกุตระฌาน ฌานที่ไม่เสื่อม ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าช่องว่างในที่คับแคบแต่เมื่อเราเข้าใจมันเนี่ยเห็นมันจะว่างไม่มีประมาณ นั่นแหละ แต่ตอนแรกเนี่ยความว่างตัวเนี้ยมันเป็นช่องนิดเดียวสำหรับนักภาวนานะจะไม่ค่อยเห็นไม่มีใครไปสอน
นะอาจารย์
ครับ
แต่ตอน อาจารย์ ที่อาจารย์กำลังจะพูดนะ
อืม
แต่ข้างในอาตมามันว่างอยู่นะแต่มันขึ้นมาแวบแต่เป็นสีขาวๆพออาจารย์
อืม อืม
กระแทกมาอีกทีมันสองอันนะมันขึ้นมาพอไอ้ลูกหนึ่งขึ้นแวบอันลูกหนึ่งมันแวบตาม
อืม อืม อืม
แต่ดับ
อืมก็มันเป็นพลังงานทั้งหมด
ถ้าว่ามันเป็นข้างในของอาตมา
อืม
เลยถามอาจารย์
ก็มันเป็นพลังงานไอ้ที่
เออ
แสงขาวแสงอะไรก็ปล่อยมันดับแล้วก็แล้วไปไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยพวกเนี้ย
เออ เออ
พลังงานที่มันอาจจะที่ท่านไปสัมผัสนู่นสัมผัสนี่แหละ
อ๋อ
ปล่อยมันไปไม่ได้ไปใส่ใจ
ไม่
มันดับแล้วก็แล้วไป
ไปแล้วไป
ไม่ต้องไปเก็บมันไว้เดี๋ยวมันก็มาวิ่งตามตัวตามร่างกาย ก็ให้มัน ปล่อยมันทิ้งไปมันก็ขยายสลายตัวของมันไปเรื่อยๆอย่าไปยึดติดสิ่งเหล่านี้ปล่อยเลย
ไม่ เพราะอาตมาแต่ถาม อาจารย์เฉยๆถามเพราะว่า
ครับ
มัน อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงพอบอกว่าปัตตะพัลตังครับมัน
แล้วที่สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็เราปรุงแต่งขึ้นมาอีกนะ
ใช่เออใช่ใช่
เป็นมันไม่ต้องรู้อะไรธรรมะแค่รู้ว่าอ๋อนี่คือมันปรุงแต่งขึ้นมาแค่นี้ไม่ต้องไปอยากจะรู้สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาเราก็จะสงสัยตัวนั้นเราก็อยากรู้ค่าความหมายแล้วก็
เออใช่ เออมัน
จะ ไปอยากจะเขาไปอยากจะอยากกับมันอีกเพราะฉะนั้นช่างมัน
อ่า ใช่ใช่ ช่างมัน
มันไม่ได้มีอะไร
แล้วมันมาผุดขึ้นอันหนึ่งไอ้ที่บอกว่า ไอ้ความอยากนั่นแหละ เออนั่นแหละความอยาก แต่มันก็ผุดมาขึ้นกำลังพออาตมาตั้งใจปั๊บ อาตมาก็จ้องดูหน้าอาจารย์นะมันก็หายไป
มันก็แค่นั้นแหละมันเกิดดับของมัน
เออครับ
อย่าไปยุ่งกับมันมันก็หายไปแค่นั้นเองถ้าท่านไปต่อกับมันว่าเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยท่านปรุงขึ้นมาอีก
อืม อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยมันก็มาแล้วมันก็ปล่อยมันดับให้มันเป็นธรรมชาติมันดับไปแค่นั้นเองไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้นไม่ต้องไปพยายามเจตนาไปดูหรือไปสงสัยมันต่อ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยไม่ต้อง
ถูกอะไรจะปรากฏขึ้นมาข้างในใจอ่ะแค่เห็นมันมันก็ดับลงแค่เห็นมันมันดับลงมันทำลายตัวมันเองภพชาติไอ้ภพข้างในน่ะ ตอนนี้เราไม่เอาเกิดแล้วก็คือไม่เอาชาติแล้วทีนี้เหลือแต่ภพข้างในใจอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นมาสัญญากรรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างความคุณวิเศษอะไรที่มันเคย มีมาตั้งแต่อดีตมันจะ พวยออกมาพวยออกมาอย่าไปสงสัยต่อให้มันล้างตัวมันเอง
อ๋อ
นั่นแหละแค่เราอยู่อย่างเงี้ยเรามีสติอยู่แล้วปล่อยให้มันเดี๋ยวมันเมื่อมันหมดเมื่อไหร่แล้วมันจะสงบภายในลึกซึ้ง
อ่าถูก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 ไหมอาจารย์นะ พอนั่นนะสงสัยนะเออถูกจริง
ถ้าเราไปสงสัยต่อมันก็มีคำถามคำพูดมันก็ไม่จบไงมันก็มีเยื่อที่มันจะมาปรุงต่อไง
ไม่ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นปล่อยทิ้ง
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ที่ผมบอกว่า
อืม
ไอ้ ตัวอะไรที่อยู่รอบข้างเราก็ปล่อยทิ้งเลยไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้อง
เออเออ ใช่ใช่
ไปให้เยื่อให้อะไรเขา
อืม
เขาจะหน่วงเราไว้ทั้งหมดเลย
อืม
ไอ้ที่มาอยู่ข้างๆเรามากอดบุญกอดอะไรเนี่ย
อืม
เราไม่มีบุญหรอกเรา จะออกจากวัฏฏะผมจะบอกว่ามันเป็นตัวถ่วงไอ้พวกเนี้ย
อืม
มันเราต้องสลัดให้หลุดให้หมดทั้งหมดเลยเจ้าที่ว่ามาขอส่วนบุญขออะไรเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่มันดึงเราไว้ ให้เราไปรับรู้เรื่องพวกนี้แล้วมันก็จะไปเชื่อว่าตัวเองมีอย่างนี้อย่างนี้มันมีเกิดความเชื่อขึ้นมาอีกสร้างสังขารปรุงสัญญาปรุงขึ้นมา
อืม เออเดี๋ยวอาจารย์ที่ว่าอาจารย์ลุพินเนี่ยผมบอกว่า ให้บุญเขาแล้วก็นั่นให้บุญเขาแล้วเขาจะออกไปเองเขาบอกงั้น
ไม่ต้องทำอะไรเขาได้บุญอยู่แล้วเขามาจับเรานี่กระแสใจที่บริสุทธิ์นี่พุทธะเนี่ยเขาได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเอาอะไรให้หรอก
อืม
ถ้ามันให้เราก็จบไม่จบสักทีไงตัวเรามันก็มีผู้ให้อยู่เนี่ย
เออใช่โยมใช่
มันมีผู้ยึดผู้ให้
ใช่
พอเราให้เราก็มีผู้ยึดเขาก็มาเกาะเราอยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่
พอเราเกาะอยู่อย่างนั้นมันก็มีเราอยู่ตลอดก็ต้องให้อยู่อย่างนั้นน่ะ
ใช่
ผมยังบอกว่าเนี่ย มันไม่มีเราตั้งแต่แรกแล้วจะเอาอะไรไปให้ใครมันเป็นกรรมของใครของมัน
อืม
เข้าใจไหมเราพลังของเราเนี่ยพลังพุทธะที่เรามีอยู่ในตัวเราวางอย่างเดียวเนี่ยเขาจะได้อานิสงส์ไปเอง
ใช่ ใช่
คนพวกนั้นมันยังไม่เข้าใจจริงผมจะบอก
อืม
ก็ยัง คิดว่าตัวเองมีบุญแล้วให้คนนู้นคนนี้เขามาขอส่วนบุญไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็แห่มาเป็นขบวนอีก
ถูก ใช่ใช่
มันหน่วงไว้เนี่ยมันจะไปพ้นได้ไงก็เป็นอุปทาน
ใช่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 
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใส่ใจแล้วใครมาสัมผัสอะไรเราอะวางอย่างเดียววางภายในมันเมื่อเราวางแต่ละครั้งเนี่ยอานิสงส์อ่ะมันเป็นพุทธะที่แท้จริงเนี่ยอานิสงส์ตรงนี้มันเป็นธรรมชั้นสูง เขาจะได้หมดเอง เขาจะได้ของเขาเองอย่าไปสร้างเยื่อผูกใยกับเขาก็เหมือนท่านบอกว่าเขาไปแห่กันมาเนี่ย ก็มันมีตัวอยู่ไงเราต้องเอาตัวออกไป ไอ้คุณวิเศษเลยแสงสีขาวหรืออะไรนั่นน่ะปล่อยทิ้งปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง
ทีนี้มันเบาอะโยมอาตมาถามอะไรเนาะเพราะว่าพอมันเบาปั๊บ
อืม
เนี่ย มันเลยเคยขึ้นไปถามอาจารย์เพราะอาตมาเนี่ยแบบไม่ทำเหมือนเดิม
อืม
แต่จะลองดู
อืม
อาตมาลองดูที่ว่า ท่าน ขาดเอาบุญให้เขาเขาว่านะเอา
อืม
กันแน่เนี่ย
เขาบอก
อ่า
ก็มันไม่รู้ไงมันได้เกี่ยวอะไรล่ะ
เออ ใช่
คุณจะออกจากวัฏฏะผมเนี่ยผมไม่เคยเอาบุญให้ใครผมก็ปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นทางใจตัวเองอย่างเดียวอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่เราไม่มองไม่เห็นแล้วก็คนอื่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ขนาดไปใส่บาตรยังไม่ใส่เลยในขณะที่มันกำลังเดินทางที่จะหลุดพ้นเนี่ยมันไม่สนใจเรื่องบุญเรื่องอะไรเลย
อืม
นี่คือเส้นทางมุ่งไปหานิพพานถ้าเรายังไปเอ้ย
เออใช่
ต้องไปสร้างนู้นสร้างนี้นี่มันมีเราอยู่ตลอด
อืม
จะออกจากความเป็นเราจะทำลายอัตตาตัวนี้ก็ยังไปสร้างตรงนู้นตรงนี้ไว้อีก
ใช่โยม
ก็นี่ผมถึงบอกว่ามันไม่เด็ดขาดมันก็ไม่จบ
อืม
ผมบอกไม่จบเพราะคุณเชื่อว่าเขามาเอาบุญมันก็ต้องมีคุณ
เออใช่ใช่
เหมือนสำนักหนึ่งอ่ะต้องโปรดสัตว์ต้องขอขมากรรมต้องอโหสิต้องโปรดพญานาคพระอะไรแม่งมีมาหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
คนทงคนทันอะไร
ใช่ใช่
แล้วเอาก็เนี่ยไหนบอกว่ามันไม่มีอะไรกับอะไรแล้วทำไมมันมีผู้โปรดวะ
ใช่ ถูก ถูกโยม
มาทำลายความเป็นเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่า
อืมอืม
กรรมเนี่ย มันให้กันไม่ได้บุญมันให้กันไม่ได้
อืม ใช่
แม้แต่พ่อแม่เราเราก็ช่วยอะไรไม่ได้
ใช่
เขามีกรรมเป็นของเขา
อืม
ลูกเต้าเราเป็นที่พึ่งของเราเท่านั้นเองเกิดมาไม่ได้เกิดมาพร้อมกันคนเราตายไม่ได้ตายพร้อมกัน
อืม
ตายใจขาดก็ไม่ได้ใจขาดพร้อมกันแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุพร้อมกันก็ใจขาดคนละครั้ง มาแต่ตัว มาร่วมกรรมกันเฉยๆคำว่าพ่อแม่ก็เป็นกันในชาติเนี้ยชาติต่อไปสมมุติถ้ายังไม่จบภพชาติไปเกิดอาจจะไม่ได้เป็นพ่อแม่กันอาจจะเป็นพี่เป็นน้อง แล้วแต่มันจะเกิดไงก็ตรงนี้เราไปห่วงใครเราถ้าเราจะนั่นน่ะ
ใช่ใช่
พระพุทธเจ้าบอกตัดห่วงทั้งหมดเลยไม่งั้นมันก็เป็นตัวหน่วงเราหมดอ่ะ ห่วงนี่หมายห่วงทางใจนะ
ใช่ใช่
ทางโลกก็สมมุติไปตามสมมุติ
เออถูกถูกโยมถูก
ต้องตัดทางใจ
เออ
เนี่ยมันถึงจะเด็ดขาดผมนึงบอกว่าเนี่ย
อืม
ไอ้ที่ไปโปรดสัตว์ ไปที่แบบว่าไปขอขมาไปหยาดน้ำไปให้ส่วนบุญส่วนนั้นเนี่ย มันยังไม่เข้าใจแก่นคำสอนพุทธศาสนา
ใช่
ก็คุณยังไม่เห็นอุปทาน คุณยังไปยุ่งตรงนี้อยู่แล้วมันเมื่อไหร่มันคุณจะหลุดพ้นน่ะ
ใช่ใช่
ก็นี่ไงคือความจริงสิ่งที่คุณเข้าใจจริงๆควรที่จะสนับสนุนก็
ใช่
สมมติสนับสนุนอาจารย์อย่างเงี้ยคนที่เอาทำแท้ๆมาเผยแพร่นี่เป็นกำลังอย่างเงี้ยเมื่อคุณไปสร้างวัดคุณมีใจที่เอ้ยเราต้องสร้างพระประธานเราอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอุปทานอยู่ไงคุณสร้างไปเพื่ออะไรอ่ะถ้าคุณเข้าใจธรรมะแล้วคุณต้องมีสติปัญญา
ใช่ ใช่
มันไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปเนี่ย
ใช่
คำสอนน่ะมันอยู่ที่เรา
ใช่
พระพุทธเจ้าแค่ บัญญัติไว้ เราคำเป็นพุทธวจนะแล้วก็เอามาศึกษาต่อที่ไม่ใช่เอาไปท่องจำ
ใช่
เอา ไปศึกษาไปฟังแล้วก็เอามาโน้มเข้ามาหาตัวเองไม่ใช่ไปท่องจำอย่างนั้นอย่างนี้พระสงฆ์พระสูตรอันนี้ก็พวกนี้หลงหมด
ใช่ใช่
แล้วก็การสร้างพระพุทธรูปการสร้างวัดสร้างวาพวกนี้เนี่ยมันเป็นขยะโลกผมบอกว่ามันไม่มีประโยชน์
ใช่ใช่
คุณไปรักษาทำไมในเมื่อใจคุณก็ยังเน่าๆเหม็นๆอยู่อ่ะ
ใช่
คุณไปสร้างหลอกใครอ่ะ
ใช่
เหมือนคุณเนี่ยแต่งตัวดีๆทำเป็นโกโก้แต่ใจข้างในนี่มันเป็นโจรน่ะ
ใช่
มันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหม
ถูก
มันหลอกเขาได้ไม่จริงหรอกตัวเองย่อมรู้แก่ตัวเอง
ถูก ถูกของโยมเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอก ตัวนี้มันพุทธรูปมาเต็มบางที่เอาเกลือกระลาดข้างถนนข้างอะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โยม
ไอ้สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะสร้างทำสากกระเบืออะไรคำสอนมันเป็นแค่ภาษาพูดออกมาเนี่ยตรงไหนก็บรรยายได้
อืม อืมอืม อืม
ทำไมต้องสร้างไอ้ สถานที่ปฏิบัติธรรมใหญ่ๆเสียงบประมาณเป็นขยะโลกด้วย
ใช่
แล้วก็เอาคนไปดองไปกองกันไว้ไปปฏิบัติเอาเพื่ออะไรผมเห็นมันไม่พ้นสักที ถูกไหม
ถูกถูก
ก็เป็นร้อยเนี่ยไอ้พวก
เออ
ไอ้นักบวชทั้งหลายเนี่ยยิ่งตัวดีเลยมึงสร้างทำไมสร้างสำนักเพื่ออะไร
ใช่ ใช่
พยายามที่สร้างสำนักสงฆ์ตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะอยากจะขึ้นเป็นวัดอยากจะเป็นเจ้าอาวาส
ใช่
อยากจะได้ลาภยศสรรเสริญในพวกกะโหลกเนี่ยผมบอกเลย
ใช่ใช่สุดยอดอ่ะ
ก็มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกพระพุทธเจ้าสอนเรื่องง่ายๆอยู่กับเราเนี่ยในใจเราเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
ไอ้สิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นวัตถุสถาน
ใช่
มันไม่ใช่แก่นธรรม
อืม
ทีนี้มันคนก็ไปหลงเปลือกตรงนั้น
ใช่ใช่
นี่คือที่สุดของธรรมนะพระพุทธเจ้าสอนมาเนี่ย
เออ ใช่
กูยังไม่เคยเห็นกูสร้างวัดเลยพระพุทธเจ้าไม่เคยสร้างวัดเลย
ใช่
เดินธุดงค์จาริกธุดงค์ไปเผยแพร่ธรรมตรงนู้นตรงนี้เห็นไหม
ใช่
ว่ากษัตริย์เชิญไปก็เชิญไปสิ
นะ
ก็มีสถานที่ให้พระองค์
อืม
บรรยายธรรมใช่ไหมพระองค์ไม่เห็นบอกต้องบอกว่าเฮ้ยมึงสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมหน่อยสิให้กูเนี่ยกูจะสอนธรรมะไม่เห็นมีเลย
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่เออโยมโยมโยมเอออาจารย์
ครับ
ถามอะไรหน่อยที่เป็นพระใหญ่ๆทีนี้พอไปถามบอก คือ ถามปั๊บเนี่ย พอมีปัญหาแล้วอาตมาเลยบอกขอ ทำขอทำไป พูดทำพูดอะไรบางที เขาพูดว่าเขาสร้างวัด หลายแห่งเขาบอก จบมาหลายเอ้ยเป็นวัดหลายวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดแบบอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไง
แล้วเขาแบบอาตมาแบบความหมายคือไม่อยากไม่ได้พูดไม่อะไรนะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาสร้างวัดมาหลายที่
อืม
เหมือนใน พระอาจารย์พินนี่แหละ
อืม
ผมอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้เขาว่าเอ้า
อืม
ผมยังไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
อืม
ท่านสร้างก็สร้างไปที่
เออ
เกี่ยวอะไรกับผมว่าไง
เออ เออแล้วสร้างไปเพื่ออะไร
อาตมา อาตมาก็ไม่ต่อ
อืม
แต่ทุกลูกเหมือนกันนะโยมแต่อาตมายังไม่ได้พูดอะไรนะ
อืม อืม แล้วสร้างไปเพื่ออะไรเพื่อจะอวดตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยโอ้มีบารมีเยอะสร้างวัด
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่
ก็นี่ไงมันก็ยังอยากจะอวดไง
ใช่แต่อาตมาพอเข้าใจอยู่แต่อาตมายังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
อืม อืม
หมอก็ถามมาแบบคล้ายๆเลยว่า ท่านไปอยู่ตรงไหนตรงไหนแค่นั้น บอกว่าโอ้ย ไอ้อะไรที่ตรงนั้นน่ะนึกว่าอาตมาจะ ว่าจะเอาเนี่ยอะไรไม่ใช่ เพราะว่าผมก็มาบำเพ็ญเฉยๆ
อืม
ผมไม่ต้องการหรอก
โห ยังจะมาหวงอีก
เอ้ย
ก็นี่แหละธรรมะมันธรรมะแบบไหนอะ
โอ้โห แต่ก็งงๆอยู่มาสองเที่ยวสามเที่ยวแล้ว
อืม
มาแล้วก็ ว่าไม่เอาไม่เอา
อืม มาเอาอะไร <coughs> มาเถียงกันในเรื่องพวกเนี้ย
เออ
แล้วตายไปมันจะเอาไปได้ไหม
แต่อาตมา
ไปยึดติดอะไรเรื่องพวกนี้
ใช่ใช่โยมแต่บอกว่าไม่ยึดติดแบบเหมือนอาจารย์นั่นแหละ
อืมแบบผมเนี่ยนะว่าไม่ยึดติดแต่เสือกไป
เออเออ เออ
ไอ้นี่เรื่องพวกนี้
ไอ้ที่ไปถามไม่นี่หน่อยนะ
อืม
อะไรบอกว่าถามแค่บอกว่า มาอะไรเนี่ย มา อะไรมาบำเพ็ญเนี่ย
อืม
ที่เสขอทำขออะไรไปไม่ได้ขอทำหรอกคืออยากจะรู้
อืมอยากจะให้ช่วยแนะทางหน่อย
ว่า แนะทางแล้วก็บอกว่าอาจารย์มาจากไหนจากไหน
อืม อืม
นั่นแหละ ทีนี้ ไม่รู้เขากระแทกมาไงผมไม่ได้มาอยากจะมาเอาที่เอาอะไรนะผมสร้าง ผมมาปลูกต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยผมมาปลูกแบบ นั่นแหละให้ อะไรไป ขยายไปข้างหน้า แต่
จะขยายอะไรล่ะ
ขยาย
ขยายเพื่ออะไร
เพื่อ อะไรอ่ะ
แก่นคำสอนมันอยู่ในใจถ้าคุณรู้จริงคุณก็เอาแค่คำสอนคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้คุณจะไปสร้างภาระทำไม
ใช่
ถูกไหมเดินธุดงค์ไปสอนตรงไหนก็ได้ถ้าคุณยินดีในเพศนักบวชคุณจะไปยึดติดทำไมว่าตรงนั้นต้องปลูกตรงนั้นตรงนี้ถูกไหม
ใช่
ธรรมะมันอยู่ในใจเดี๋ยวคุณก็สอนคนไปสิสอนให้คนพ้นทุกข์อ่ะ แล้วชีวิตคุณก็ไม่ต้องอาศัยอะไรอีกเดี๋ยวออกบวชใช่ไหม
ใช่
ก็คือก็เดินธุดงค์ไปอ่ะถ้าทำได้แท้นี่ไปตรงไหนเขาก็ต้อนรับหมด
แล้วก็ที่บอกว่ามาสร้างวัดสร้างแต่ยกอาจารย์ที่พระที่ แบบไงอ่ะแต่ดูหน้าตาแบบดูดีๆแต่อาตมาถามเนี่ยส่วนมากถามเนี่ยมันมีแต่ เขาบอกเขาสร้างนี่เดินธุดงค์อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่อาตมาแต่เฉยๆแต่ทำไมมาอ้างบอกว่าสร้างวัดเท่านี้เท่านั้นบอกว่าที่วัดมันมีที่โยมเขามาถวาย
ก็มันอยากอวดไงคนพวกนี้มันเป็นเลอะเทอะไงเรื่องพวกนี้ผมบอกว่า
เออ เออ เออ
มันเป็นเรื่องเลอะเทอะมันไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลย
ใช่ใช่
มึงจะไปถางป่าถางภูเขาอ่ะเป็นจองเป็นร้อยไร่มึงก็ไปถางดิ
ใช่
ถูกไหม
เออ
มันไม่เกี่ยวกับธรรมะตรงไหนล่ะ
เออ
ไอ้ธรรมะเนี่ยการที่เราจะไป สอนคนไปให้คนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องสร้างวัดผมเนี่ยเห็นไหม
อืม
เช่าบ้านเนี่ยผมก็ยังสอนคนหลุดพ้นไม่รู้เท่าไหร่แล้วมันไม่เกี่ยวกับสถานที่วัดไหม
ใช่ใช่ เออ
ถูกไหมล่ะ
เนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวดิผมไปนั่งอยู่ ป้ายรถเมล์เนี่ยมีคน มาให้ผมช่วยเนี่ยผมก็ทำได้มันไม่ได้เกี่ยวสถานที่นะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวไอ้นั่น มันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงเรื่องโลกโลก
ใช่ใช่
ไอ้วัดกับบ้านมันไม่ต่างกันหรอกแค่คุณเอาวอแหวน
ใช่
ไปใส่วอแหวนไปใส่แล้วไม้หันอากาศดอเด็กอ่านเนี่ยอ่านว่าวัดบ้านก็บอใบไม้สระอานอหนูไม่โทใช่ไหมก็อ่านว่าบ้านเพียงแต่คุณทำรูปทรงให้มันแหลมๆให้มันแบบต่างจากบ้านต่างจากสิ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
หนึ่งเท่านั้นแล้วคุณก็เชื่อว่ามันเป็นวัดจริงๆ
ใช่
ก็ผมบอกว่ามันไม่มีชื่อความหมายธรรมะ
อืม
ไอ้ที่มึงพวกมึงทำไอ้ชื่อความหมายแล้วมึงก็ไปยึดติดกันแล้วก็วัดกูวัดมึงกูเก่งกว่ามึง
อืม เออ ใช่ถูก
สร้างกฐินผ้าป่าแข่งกันโอ้ยเนี่ยวัดนี้ได้เท่านั้นเท่านี้ไอ้วัดนั้นก็อยากได้
เออ
ทีนี้ก็ให้ญาติโยมไป มาวัดเยอะๆก็เอาพอถึงหน้ากฐินก็เอาไม้อะไรไปแจกให้ไปกฐินเยอะๆจะได้แข่งกันพวกนี้เป็นเปรตผมบอกตายไปแล้วมันก็เฝ้าวัดอยู่นั่นเนี่ยเฝ้าสิ่งที่มันสร้าง
ใช่โยมใช่ใช่ใช่ถูกถูกต้องโยม
ก็นี่ผมพูดกับหลวงตาเนี่ยหลวงตาก็เป็นพระป่าเนี่ยถูกไหม
เออ เออ อ่าถูก
แล้วก็ธรรมะ ก็ไปแสวงหามาจนหมดแล้วแต่สุดท้าย
ใช่
ก็ไม่มีเป็นแต่ไปทำแต่อะไรไม่รู้ใช่ไหม
อืม ใช่
ธรรมะผมต้องบอกว่าต้องฟัง
ใช่
ฟังแล้วรู้ภายใน
ใช่
นั่นแหละ
อืม
คือสิ่งที่มันที่พระพุทธเจ้าสอน
เออ
ตถาคต
ใช่
แม้แต่คำพระพุทธเจ้าก็ห้ามเชื่อฟังไปก่อน
ใช่
ฟังไปแล้วก็โน้มเข้าไป
ใช่
เมื่อไหร่เธอรู้เธอจะเห็นตถาคตในใจเธอ
ใช่
พระพุทธเจ้าบอกเงี้ยพระพุทธเจ้ามีอยู่ในใจทุกคนอย่าไปแบ่งแยกว่าเฮ้ยนี่กูเป็นพระนี่กูเป็นโยมไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสมมุติข้างโลกเราก็ทำตามสมมุติ
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แต่เวลา ไอ้เรื่องธรรมะเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้เราต้องแยกให้ออกนะ
ใช่
ว่าเฮ้ยธรรมะมันไม่เกี่ยวกับสมมุติตรงนี้เพราะฉะนั้นมันไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่เพราะพวกนี้มันเป็นภาษา
อืมไม่ อืม
เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมันเป็น รูปธรรมภายนอกแต่ธรรมะมันเป็นนามธรรม
อืม
มันเป็นรู้เฉพาะตนเหมือนการกินข้าวอิ่มเนี่ย
อืม
คนเราอิ่มข้าวก็อิ่มไม่เท่ากันใช่ไหม
เออ อาจารย์
ครับ
ผมบอกว่า ถึงว่าอาตมาโง่จริงแต่ว่า คนในโลกนี้ ไม่เหมือนอาจารย์แต่ส่วนมากครูบาอาจารย์สอนเนี่ย ไม่เหมือนมีแต่ไปปรุงแต่งทั้งนั้น
ก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน
เพราะว่าอาตมาฟังของโยมเนี่ยฟังแค่สัก3 ตอนแค่นั้นอ่ะโอ้มันแทงปังแทงเข้าไปข้างในใจแม้อาตมา ออกมาจากกุฏิจะมาหาอาจารย์ โอ้เก็บหัวใจเก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีกแล้วก็เก็บแล้วมาแทงอีกที พอมาถึงนี่ ก็แทงอีกทีนึง เนี่ย
ก็ธรรมะที่ผมบรรยายมันเป็นแนวย้อนกลับ ไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ย้อนกลับให้เราเห็นอารมณ์ให้เราเห็นว่าเราหลงอะไร
ใช่
เนี่ยให้สติเรากลับมาหาตัวเองมันเป็นธรรมที่เปิดเข้ามาข้างในไม่ใช่ธรรมปิดไอ้พวกนั้นน่ะที่สอนน่ะ มีแต่สอนปรุงออกไปข้างนอกปิดข้างในไว้ปิดกั้นข้างในให้เราแสวงหาออกไปให้เราไปตามหาเขาตามหายังไงก็ไม่เจอเพราะว่าพระจริงๆแล้วมันอยู่ข้างในเราเราต้องตามเข้ามาหาในใจเรามีแต่ผมเนี่ยเป็นธรรมเปิดให้เห็น ให้เห็นภายในว่าโอ้ที่จริงมันมีอยู่กับเราทุกคน
ใช่
เราไม่ต้องไปไล่ตามนู้นตามนี่แค่ฟัง เท่านั้นเอง นี่แหละคือประเด็นของมันก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจบแค่นี้สนทนากับท่านเดี๋ยวจะให้ท่านเล่าประสบการณ์ตอนเย็นเนาะประสบการณ์ป่าเกี่ยวกับ หลอนๆน่ะที่ไปเจอ
เยอะโยม
ก็โอเคเดี๋ยวเราเล่าตอนเย็น